ทีมมันไม่โหดหรอกทีมเราแค่เล่นไม่ได้
ยาก อืมทีมเรามันยังเล่นไม่ได้ กูก็ยังเล่นไม่ได้กูก็เพิ่งมาเนี่ย
ไอ
เอ้ยเอ้ย
เอ เอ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 ควายเอ้ยกูว่าอะไรไอ้เฮียนี่ต้องตาย
เอ้ย เจ็ด
ข้างหน้าเรามีนะ
I'm fat I'm fat I'm fat
เศษไม่ฮิวกูล่าไอ้เฮีย นี่พิเศษที่จริงใจไง ต้องพิเศษแบบ
เฮ้ยปาบูเสียงพัดลม
บาบู
หาย
ตัวท้ายตัวท้าย ไอ้สัตว์ตกยิง
กูฟัดแม่งเลยสัส
สุดเลย บาบู ลม
ไม่ใช่เสียงพัดลมไม่ช็อตไม่ช็อต
ปาบูพัดลม
เอาเอาไม่ช็อต
อ๋อ โอ้โอ้
เฮือ
กลัวเลย ข้าไม่ไหวแล้วข้าเจ็บหู
ไม่ไม่หายเลยประเด็นนะแป๊บนึงนะ
<laughs> สี่มีนาวันกระเทยผ่านศึก <laughs> เอ้ยเราไปเข้าเอ
ฮัลโหล
เฮ้ยแล้ว
ปะ
ฮัลโหลหายยัง
ทำไมเอา หายละ
โอเค
กันแล้วถ้ามันทำแบบมึงอะ
ไม่ทำหรอกไอ้เหี้ย
<laughs> มันเป็นสูตรเราใช่ปะ
กูก็ไม่รู้ว่ะอาจจะทำ ไม่เจอ
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยมันเซ็ต
เอ้ยเศษฮิวกูดิ
มาดิ
เศษ
เซ็ตฮิว ฮิวลิง
เศษ เศษ
ฮิวฮิวเซตเซตฮิวเลส
เอ้ย จะรอหาอะไรล่ะพวก เอ้า
อ้าว
ทำไมกูโดดวะหกสิบแล้วนะ
อ้าวไอ้เหี้ยโลมากแปดสิบแล้ว
เอ้ากูยิงไปหกสิบแล้วนะ
เอ้า
กูยิงไปหก
เหี้ย มันยิงกูเป็นกูยิงมันเป็นเม็ดหนึ่งอะยี่สิบห้า
Die.
มันยอใส่ด้วยไอ้เหี้ยเคโอ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วกูเหม่ออะไรไอ้ห่า
Embarrassing.
Your fault.
เล่นราวหน้าได้ไหม กูรู้ละมันอยู่ข้างหลังต้องตะแกรงลึกตรงนี้เลยวะ
Nice.
Go go A go A go A
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
One way อะโอโม Go A set Go Nice. Let's go.
เสียงไข่มันเข้าหูวะ
Going A going A.
เฟกวีได้ยิน
Six.
One enemy remaining.
อ๋อไอ้ห่านี่
Last player standing. thirty seconds left.
รถมิด
เนี่ยแม็กจะหมด
เหี้ยเด็กไปนู่นไปนี่ไอสัตว์รั่วอะไรเหี้ย
มันเพิ่งมาเล่นได้เองนะทีมเราตอนนี้
เอ๊ะไอ้ห่า
พากูเอ๋อด้วยไม่ใช่เลยหรอก
ไม่บายเหรอวะบายไหมอยากให้บายครบ
อุ้ย
ถ้าบายไม่ครบอะกูจะไม่บายนะเว้ยกูรอแบบบายพร้อมกันอะแล้วก็ตายพร้อมกันหมด
กูบายได้ไม่เยอะกูบายได้การเดียน
อยู่ไหนวะนะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยนี่มันอยู่ไหนไอ้ไซเฟอร์
ลองปาเข้าห้องน้ำดูเอ้ยมาร์เก็ตอะไอ้กัสมันยืดไกลเลยวะออกมา
เซตฮิลลิ่ง
น้องกัส skill น้องกัสมี skill นั่นน่ะวางได้นะ
อะไรวะ
เฮียนี่ก็เลงรอจังเลยฮะ
เออ go up play outside play outside play outside
หลัง
ไม่ตัว
บอกคืนหน่อยเฮีย
Let's go let's go
ใครครับไม่รู้
Get out of my way! Blocking sight.
เฟกบีน้องกัดสแกนเฟกบีได้ปะ
โอเค
เออสวยสวยเข้าเลยอย่างนี้ก็เข้าเลย
Go A go A go A
โอ้โหย
One mid
โอ พีว่ะ
low low low
Reloading.
ไหนไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
อยู่เนี่ยแถวเนี้ยจำได้มันเพิ่งแฟดกูไปเมื่อกี้
อืมอยู่ข้างบนแน่เฮีย
ดูมิดไว้ก็ได้นะหมอกูว่ามีว่ะ
อืม
เซฟแน่นอนนี่เหี้ยเนี่ย
อ่าจัดไปหนึ่งแฟต
บีบีบี
สรุปแม่งแก้เสร็จเมื่อกี้โอเคสรุปแม่งแก้เสร็จไม่รู้อะอยู่แถวๆนั้นแหละ
ไปไหนอ่ะ บ้านแน่นอน
บ้านเราเปล่าบ้านเราอะ
กูแทบหัวไอ้ฟินิกซ์ตายเม็ดจ้ะ
สดสดสด
แปะหนึ่งร่วงเลย
ห่วยไอ้เหี้ยทำไมต้องเป็นกูล่ะ
กูอยากบายนะแต่กูกลัวแบบโดนไปแปะหนึ่งเหมือนกันอะ
โอ้ย
Go B go B not B
น้องกัด skill น้องกัดไอ้นั่นแถบได้นะไอ้ระเบิดวงวงอะโยนไว้สักตรงนี้ก็ได้ระวังระวังลองกัดระวัง skill เออถึงเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
หรือว่ากูจะโยนเพิ่มดีวะ
Blocking sight.
I'm fat. Said I need healing. Said I need heal. No.
โอ้โทษที
โอ้ยกูต้องการฮิวไม่ใช่มัน
เอ้า แย่เลยทีนี้
มันเป็นเงี้ย
เออ <coughs> งงเลยเฮียแพนทอมกดเลน่าไม่ตายไอ้สัตว์ เล่นโอดินด้วยนะไอสัตว์ทีมนั้นนะ
โอ้ยมันเจอลูกมัน
กูจูกับ
ที่เรายิงได้สักหน่อย
และเฮียอะไรเอา
เสร็จตาม ไอ้เหี้ยเสร็จไม่เล่นเอ้าโอ้น่าเบื่อว่ะ มันไม่
ครับอุ่นๆกันหรือยัง
หน้ากูมีนะ เอาแล้วเลน่าไปไหนอ่ะ กัดบอกเลน่าด้วยน่ะมันถือสไปซ์อ่ะ
เลยนะ
เอ้า กดไม่ ตายเฉย
One more one more one mid one mid one mid ไอ้เหี้ย one mid
เออ
มันเป็นหูฟัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพ้ซะเฮีย
หูฟังอยู่นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพ้ซะ เฮีย ไม่ยอมไอ้สัตว์ แล้วเป็นเฮียอะไรเมื่อกี้ อยู่ๆก็ยิงเขาไม่ตายสิ
콧날 봐. 저 얼굴은 아무도 못 당하지.
뭔 소리야. 무조건 어남규지. 우리 정환이 팔 근육 못 봤니? 내가 덕선이라면 저 팔 근육에 안기고 싶을걸.
야, 내가 누구니?
คือกูถือสไปซ์
초 딩 때부터 봤다고.
เฮียเลน่านี่ก็ตัวดีเลยนะ
감히 우리 정환이한테?
야, 이미 몇 년 전에 엄남택으로 다 끝나는
헐, 웃기시네.
สวย
롬시야.
โอ้
สวยอยู่
ยกูตาย
เพี้ยน
뭐냐? 니네 나 심은 거 아니지?
เสร็จเสร็จ revive me revive me เสร็จ
아.
I'm anti revive me re
คิว
ใหม่ชเวฟส์กลิ่นบลู
revive me
เบอร์รี่เลมอนโซดา
B B B B
ไม่มีน้ำตาล
revive me
แปลกใหม่ต้องลอง
แม่งจะรู้เรื่องมันละ
เอ้า ไอ้เหี้ย แต่มันคือเพื่อน เราแพ้แล้ว แล้วก็ไม่เอาสไปซ์ไปกูก็งงไปไปไปนี่นะไปไม่เอาสไปซ์ ไม่ถือปืน
えー、
ไอ้เหี้ย
学生の皆さん、準備はいいですか？
บาบูเข้ามาครับ
จัดไป
では
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
参りましょう。
ไป
โอโม่มึงจะให้ตัวสีอะไรวะ
ให้ตัวสีอะไร
แมวอ่ะ
ไม่บอกไม่รู้
เอาทุกสีอ่ะ
เอาทุกสี เอา
อ้าว
อะไรวะคิวปิดใช้งานคืออะไรวะ
拝啓この手紙
คืออะไรอ่ะ
อ่ะคือ
เออ
กูโดนแบนเหรอ
อะไรวะ
คืออะไรวะ
อ้าว
คิวถูกปิดคืออะไรวะ
กดไม่ได้เลย
เออ
ก็ silver เนี่ยก็โก
เอา ลองออกก่อน
บอก
คนเดียวก็กดไม่ได้
เออค่าค่ากดแรงไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้ปิดแล้ว
อืมมันปิด
อ้าว
อืม
ทำไงอะเราอะเล่นอะไรอะ
เฮ้ยเหี้ย <laughs>
แล้วเมื่อกี้แรงที่กูเสียไปอะ
เออเออคือเหี้ยอะไร
เอ้า
สัตว์ เหี้ยจัดเลย
เราต้องเล่นธรรมดาเหรอ
มันปิดแรงอ่ะมันกดไม่ได้
เออ
เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ผิด
อเลดกดได้ปะกดได้
กดได้ปกติ
ธรรมเล่นธรรมดาลองเล่นธรรมดาตาหนึ่ง
เอาเครียดไปก่อนแล้วกัน
เหมือนมันจะรีแรงปะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะรีอะไรอ่ะ
เออ
งงว่ะ แล้วกูเสียแรงเมื่อกี้ทำไมไม่ให้กูเล่นธรรมดาตั้งแต่แรก ไอ้สัตว์ น่าจะรีละมั้ง
เฮ้ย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 
อะไรเนี่ย
อยากเจอเสกที่จริงใจ มีที่นี่ด้วย
<laughs> เฮ้ยงงเลยว่ะ
I am
ช่างแม่งเลยไอ้เหี้ยเล่นแรงก็ไม่ได้ ไอ้เหี้ย จะบ้า
พรุ่งนี้ไปมอป่ะเนี่ยสรุป
ไม่ไป
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไปไหมวะ ทำงานอาจารย์ไข่อยู่บ้านให้เสร็จ
ทำอะไร
อ้าวทำงานเนี่ย
เอ้า
งานอะไรล่ะ
ไม่รู้คนเดียวอะไรเนี่ย
งาน final อะ
ฮะ
งาน final อะไรของอาจารย์อะ ที่สองงานที่เขาสั่งไว้อะไม่รู้ว่ะ
เอ็งทำเกี่ยวกับเรื่องไหน
น่าน่าจะเป็นแบบ
อ้าว
paint อะไรหรือเปล่ามั้งไม่แน่ใจ ทำอะไรสักอย่างมั้ง
ทุกคนรู้แต่กลับไม่รู้
ไม่ข้ารู้แต่ถามบาบูว่าบูทำแบบไหน
เองกดก่อน
อ๋อ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าแม่งกดตัวเลนมาสามตัว
สี่ตัวไปเลย
อะ
<laughs>
ไอ้เรากันก็ดูลิสซิ่งอยู่เหรอ
ไม่น่าเรียกเสกเลยหาเลย
รออะไร
โอ้โห
เดี๋ยวกดใหม่ตัว
ด่านนี้มัน เออเออ ทีมนู้นก็
โอ้โหไอ้ฝั่งนู้นแม่งก็พอๆกันอะ
ทีมนู้นก็สาม ทีมนู้นก็สามทีมกูก็สี่ แต่มันจะมีเซตไซส์สโมกไง
อีกมันชื่อคุ้นๆว่ะ
ไอ้นะ
ฟินิกซ์ชื่อคุ้น
ไม่รู้อะ แล้วเป็นโรคอะไรกด
ชื่อว่าอะไร
แรงไม่ได้วะงง
เขาบอกให้ส่งงานพรุ่งนี้ทฤษฎีสุดท้ายก่อนปิดคอร์สเอาเหี้ยชิบหายแล้วไง
นานใครนะอาจารย์ใคร
ของมารุตอะ
อ๋อมารุตอ๋อ
ทำไงดีวะ
เอ้าลองกันไม่ได้ทำเหรอ
แล้วแล้วก็ทำทำงานพรุ่งนี้ ทำให้หมดทุกอาจารย์พวกเนี้ยวันเดียวพอ เป็นไง
แล้วเขาปิดคอร์สอ่ะ
Feels like just yesterday I was chopping
เออนะประเด็นนะ
เขารู้ว่ามึงจะไม่ส่งไงเขาเลยปิดรีบปิดคอร์สก่อน
left. Still standing.
มันจะให้ F มึง
เรียบร้อย เค เอฟ อีกแล้ว
F ลบด้วยเขาให้ F ลบด้วย
ไอ้โปร
<laughs>
อะไรนะ
ให้ F ลบด้วยเรียบร้อยแล้วทำกัน โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูปิดไมค์ให้อีกตัวไอ้สัตว์
เออ มึงเปิดทำเพื่ออะไรวะ เปิดไมค์ทำเพื่ออะไรวะแล้วเปิดยังไง
กูปิดเลยกูปิดเลย เหี้ยนี่ปิดไมค์แม่งเลย กูปิดไมค์กัดด้วย
อืม
อ่ะ ปิดเลย
อ่า เปิดเวน้อยใจอะ
อ่ะ ไม่ไม่เป็นในเกม เอ
โอ้ยหัวด้วยนะ เหี้ย
โอ้โห มิดเพียบเลยวะ
<laughs>
ต้องเข้าหา
อะไรเนี่ย
มิดมิดมิด
โอ้ middle เต็มอะ
ครับครับพี่ผมอยู่กับพี่สองคนเลย
โดนไก่ยิง โดนไก่ยิง บายไก่
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> บายไก่
บายแล้วกลับดิ
Spike planted.
เฮ้ยมันแพนเร็วยังวะ
โอ้กวาง
อย่า
มิดบีนะบูเพียบเลยมิดอะ
เขาปิดไปแล้วอะ
เป็นล้านเลย
เป็นล้านเลยว่ะพี่
อุ้ย
อ้าย
เฮ้ยโอ้โห
เพิ่งเซ็ตซะด้วย หันขวาเจอเลยหรือเปล่า เอ้ย
Reloading.
เอาเอาฮิวแบบใด
Last player standing.
โอ้โห
อย่าตัดเตียวตึงๆเลยสัตว์ บูเก็บเก็บสี่เลยบู เอ้า
เอ้า
หาย โป
เอ้า แล้วกูไม่อยากจะเซฟ
โป เจอโปเฉย มันหายไปได้ยังไง
ไม่ไหวเลยเฮีย
โอ้ my god อ่ะข้าเล่นมิดเองน้องกัดข้าเล่นมิดเอง
คุณเล่นด้วยมา
เอ้ยงั้นเองเล่นมิดเดี๋ยวข้าไปช่วยบูละ
Barrier created.
อ้าวอ่าในไซต์
เอ เฮ้ยเอ้ยมันเดือดสไปอยู่บ้าน สไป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 
อ่า โอ้ยสวยหนุ่ม
ปิดดิบู
อ่าค่ะอันนี้ไปแล้ววะ
สไป bro อยู่สเปาสเปา
อุ้ย
อุ้ยเอาไอ้หนุ่มมา
เอา
เอ้ยเกียโดนยิงตีน
เฮียลืมเช็คไอ้สัตว์เอ้ยสัตว์เลย
แม่งประมาทคู่เลย
โอ้โอ้โอ้นีออน
อ่าปืนสวยป่ะฟอสเก็นป่ะ
เออ
อืมพอตะเก็น
อ่า
ติ๊กฟอสเก็นป่ะ
อุ้ยอื้อหือ หลังแหก
ไอ้เหี้ยโดนยิงหลัง กำลังจะเกิดเลย
Show me where to go.
กำลังจะเกิดโดนคุมกำเนิดไปก่อน
ดูเลยครับหน้าซ้ายนีออน
ตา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  ไอ้เหี้ยทำไมไม่โดนวะ งง
บีมา
เอก็มีเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ยเอเต็มเลย กูโดนแม่ง
แป๊บนึงนะ
กูโดนมันอีกแล้ว
ค้างค้าง
ภายในเอ
Spike planted.
ได้
อ่าฟินิกโลนะร้อยสี่สิบโดนกูไปน่าจะฮิวตัวเอง ไม่รู้ว่ามีฮิวป่ะมันเพิ่งปาไฟไป
อืมเดี๋ยวไม่ต้องกังวล
ไอ้กัดบายสวย
ฮะ คือเฮียอะไร อยู่ตรงนี้นะเพื่อน
โอ้
Last player standing. One enemy remaining.
บนหัวมึง
Opponent killed.
ไอ้เฮียนี่อยู่แถวหน้าซ้ายเมื่อกี้
โอ้ยโอ้โห
มาละ
แม่งแหงไปรูหมดละ
I hate to say it, but need a drop.
ไม่มีตังค์ซะงั้น
แล้วของมารุตเอาไงดีวะเนี่ยปิดรับแล้วด้วยไอ้เฮียปิดคอร์สแล้ว
ก็ทำให้มันเสร็จบทพวกเนี้ย
ไม่ได้ดิ
ส่งเข้าไปในคลาสรูม
We can push them back.
ก๊อปงานเพื่อนนะส่งจบ ถึงจะได้คะแนนน้อยแต่ก็เอาเถอะ
ลูกัสข้างบนสวย
เหี้ย เลทเลทร้อยยี่สิบอยู่อยู่นี่
เอ้ย
เลทร้อยยี่สิบอยู่นี่
โอ้ไม่มีฮิวอ่ะ
อ๋อ สวย
Enemy killed.
ไม่มีปืนไว้เหี้ยน้องกัดมีปืนใช่ปะ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยแล้วก็มาเดินมาเจอแม่ง
One enemy remaining.
Taken out. I'm out of here.
อะไรวะ โอปีเวที
Ready. Try that again. I dare you. I'm out of here.
Holy shit
ไอ้หนุ่มนี่ไม่มีกำลังใจเล่นนะ
คนไหน
ไม่ได้เล่นแรง
<laughs> เหมือนกัน รู้สึกแปลกๆด้วย มันไม่มีอะไรเร้าใจอ่ะ go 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 power neon <laughs> อะไรนี่
เหมือนนะเนี่ย
กูโดนแม่งคืนเลยเฮียเล่น ไอ้ไซส์ เรียบร้อยน้องกัด ไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนวะไอ้หนุ่ม
Spike planted.
อยู่ในไซส์ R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 
One enemy remaining.
อยู่ไหนอีกตัว ออฟด้วยนะนะข้างบนอะ ออปเปอเรเตอร์ไออยู่แกนี่
อ๋อ
อยู่กะเลด กูเอาออปเปอเรเตอร์ให้หน่อย ตกอยู่ล่าง
จัดไปยาเสีย
ฮะ
อ๋อ
จัดไป
มาแล้ว
เอาอะไรไหม
เบิ้ลเลย
Thank you.
นี่ก็ตก
มาแล้ว
Gotta go.
ซูวีมาอะไรวะ
เฮ้ย นีออนนีออน can you buy me นีออน thank you เขาให้ทำแผนที่ของเขายังไม่ปิด
ฮะ
ยังไม่ปิดรับบู มารุดอะ
ยังไม่ปิดรับอ่า
ให้ทำแผนที่อาหารร้านจากมอเราไปร้านอาหาร
อ่าแค่นี้เหรอ
ย้ำว่าร้านชื่อดังที่มีคนรู้จัก ได้ทำงานมือหรือกราฟิกก็ได้
โอ้ย
อยู่นี่หลายตัวมิด
Bro วัน A ไอ้เหี้ย go A go A go A มันพ่นสเปรย์แล้ว
ปลาสาปลาเมียของอาย
อยู่นี่อยู่อยู่เอสามตัว
โอ้ยใครแม่งเล่นไวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
หลังจะเข้าแล้ว
ดูยังไงมันก็ออกมา
โม่
โอพีสองก็บอกไอ้หา
Last player.
เบ็ด
Spike down A.
อ๋ออ๋อ
โดนเบ็ด
หลังเข่า
โกโก้พาวเวอร์อันนี้
โคโนอ่าโคโนซะแล้ว
โอ้ย เฮียอะไรเนี่ย
อืมมีชุบ
เฮียเลดแม่งดักฆ่าอยู่ตรงเนี้ยอย่างเฮียเลย
นีออนเนี่ย หนุ่มแรกไหมเอาโอนี้ปะโอนี้ไม่คมเลยวะ
เฮ้ยใครมา drop Vandal ตรงนี้
ข้าไม่ ข้าไม่มีตังค์
อ๋อเอานี่อ่ะเนี่ย
อ๋อต้องกัดเหรอ
เอาเนี่ยอ่ะ
ข้าเก็บไม่ได้
เอา
เอาเก็บไม่ได้เหมือนกัน
เอา
ข้าเก็บไม่ได้
เอา ที่อะไรวะเนี่ย
ปั่นที่ไหน หัวใจอายสิเป็นคนเบิง ออเปอเรเตอร์สู้กูไปล่ะ
ไม่ให้เล่นไอ้เหี้ยกูไม่ให้เล่น
สู้กูไปแล้วออเปอเรเตอร์มึงอ่ะ
ไปหากูไม่ให้เล่นกลับมาโดยด่วน
ไอ้เคีย
อุ้ย ไปแล้วเอ้า
โอ้ยเฮียชอบดักจังวะกูเช็คแล้วนะ
ไว้ดาว
Spike down A.
หลังเกือบ
รีไว้มีเลยเสกรีไว้มีเลย
ดีไว้มีอ่ะ
ข้างบนโม่
One enemy remaining.
ไอ้
ไหนอีกตัวอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รู้ว่ะ
ระวังหลังเข้า
ตัวอยู่ไหน